อืม กินได้ มันจะขม ขม ขมจังหน่อย แซ่บ อืม บ่ต้องถ่ายรูปกับกองข้าวค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะสาวเดือนจ้ามาพบมาพ้อกันกับบรรยากาศดีๆนอกบ้านแต่ว่า ลมก็เย็นอยู่เด้พี่น้อง ข่อยบ่ได้อั่น เอาขนไมค์มาถ้าไมค์ลมแรงก็ขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ เออ อันนี้สาวเดือนได้อะไร แซ่บจ้ะแดงใจบาย ข่อยตำส้มตำ สูตรยายเพิงคือเก่าค่ะพี่น้องติดใจเนาะแล้วก็เนื้อสดกินกับเนื้อสดนะคะ ผักเขาก็มีหมากลิ้นฟ้าแล้วก็ กระเจี๊ยบแล้วก็ผักชีหอมคะน้าค่ะไปได้คะน้ามา สี่ต้นแพงอยู่เด้อจ้ะคะน้า สี่ต้นเดี๋ยวเอามากินสองต้น ถ่ายรูปกับคะน้า <laughs> ลมแรง ลมอ่อยๆอ่อยๆเนาะพี่น้องเนาะขออภัยเด้อที่ลมแรง กินข้าวเหนียวด้วยนะจ๊ะ วันนี้มาพามากินนอกบ้านแบบว่า ชมดอกไม้ ชมสวนดอกไม้ บ่เห็นแสงจ้า บ่ายสองแล้ว มาจ้ะจวด อย่าสาง อืม อืม เนื้อกับส้มตำ แต่ว่าวันนี้เป็นสูตรยายเพิงแบบ หวานเนาะ หวานเผ็ด เปรี้ยวจังหน่อย อืม ครับ มา อืมครับ ส้มตำสดๆกินกับ เนื้อสดๆกินกับส้มตำ ตอนที่เราถือ อืม แดดดีวันนี้ ดอกฟักสิงโตกินได้นะจ๊ะ กินได้ มันจะขม ขม ขมจังหน่อย แซ่บ อืม บ่ต้องล้าง <laughs> งั้นจะของหรอก ขมบ่ ขมคือสะเดา แซ่บ ส้มตำแบบ สูตรยายเพิง กับเนื้อสด อืม มะฮุ่งก็เหลือเพียงหนึ่งนิดหน่อย ก็เลยมาตำ แซ่บดีนะ ตำมันแซ่บเลย แล้วมันไม่แม่กระถิน ไว้บ่เคยกินต้องลอง เนื้อสดกับส้มตำ เสียงก็เจ้าทำงาน เสียงดัง ผักชี ชีลาว เส้นแหน่ก็ไหม ตัวแขกลืมลิ้นปาก ลิ้นปากต้มมาจ้ะ เอาต้มใบยามันเน่า มันจะดำก่อนก็เลยต้มไป ยังบ่ขาดเนาะ เลยโกโก้ยังเดียว คงสิบ่ตกอีกหิมะ ดอกไม้กำลังงามนะ เบิดละคือใดบุ เบิด เบิดแก้วมากินน้ำเนาะ แต่แต่เนื้อมากเนาะ เบิด ทำถนนหน้าบ้าน เดินไปทะลุ หน้าบ้านมีสองทาง เราซื้อเลย ลูกไก่กว่านะพี่น้อง เห็นบ้านแดงๆ จะนั่งบังเนาะ อันนี้ดอกไม้แล้วก็ขึ้นสวย แดดจ้า บ่เห็นหยัง ตามที่ทายเบิ่งออกค่ะ บ้านสาวเดือนร่มรื่นจ้ะ บ้านสามี มันบ้านข้อยดอกบ้านสามี ร่มรื่นดอก หน้าร้อนนะ <laughs> แต่ว่าว่าจะกินกับป่นอยู่ค่ะ บ่เข้ากัน มันว่าส้มตำ เรากินกับป่น ก้อยเผา เสียงนก มันทะเลาะหยังกัน ครับ แซ่บอีกแบบจ้ะ กินกับส้มตำเนื้อจะหวาน หวานตื้มไปอีก ตำยายเพิงแบบยายเพิง อืม ผักกาดคอส หลายอย่าง แซ่บจ้ะ ติดใจ เราบ่ได้ลวกข้าวปุ้น ก็มีข้าวเหนียวอยู่ อืม ลม เย็น ข้อยแพ้เกสรมันวะ ก็ยังเอามาใกล้จมูกอยู่ จามบ่เซา ก็ต้องได้กินยาแก้แพ้เนาะข้อยแพ้มันดอกเหลืองๆอ่ะ กินบ่เป็นหยังหรอก กินเหล้าอยู่เดะจ้ะ แต่ว่าแพ้เกสร ดอกอันเนี้ยกินทั้งต้นทั้งใบทั้งราก ทั้งดอก มีประโยชน์ค่ะ สรรพคุณหลาย ครับ เผ็ด ลมหนาว ต้องตากแดด ขออนุญาตกินให้หมดจ้ะ หมดจ้ะ น่ามัก เอาละพี่น้องจ๋าสาวเดือนขออนุญาตไปเล็มตรงแดด จะลากไปเล็มตรงแดด อันนี้กลางร่มเลย ทำไมกลางร่มมันจะขาวหมด ขาวบ่เห็นหยัง แซ่บดีจ้ะสาวเดือนจะไปนั่งเล็มหมูตากแดด เอาล่ะพี่น้องมาคลิปนี้ของสาวเดือนสาวเดือนก็ฝากกดไลค์กดแชร์ทางสาวเดือนกับบ้านสาวเดือนชาแนลสาวเดือนคำตาสวดนะจ๊ะฝากกดติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้นะจ๊ะ พบกันคลิปหน้าอยู่ดีมีแฮง มีความสุขกันสุขสุขคนค่ะ สวัสดีค่ะ